ตอนนี้ก็มีใครหลาย ๆ คนนะครับที่เริ่มรู้สถานะของตัวเองแล้วนะครับนะฮะหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะครับที่เพิ่งมาติดตามยุทธเนี่ยก็คือจากการเห็นคลิปนะครับเห็นคลิปวิดีโออะไรต่างๆนะฮะที่ยุทธลงไว้เนี่ย เป็นการแชร์ประสบการณ์หรือว่าเป็นการไลฟ์สดนะครับแล้วก็มาให้ความรู้แล้วก็เป็นการแนะนำนะครับเกี่ยวกับแอปเงินกู้เถื่อนนะฮะที่พวกเราเนี่ยเจอกันอยู่นะครับบางท่านเพิ่งติดตามเลยนะฮะแล้วก็กำลังที่จะถึงกำหนดจ่ายด้วยนะครับจะเอาไงดี เช็คสถานะตัวเองหรือยังหรือว่าจะอยู่ต่อหรือว่าจะหาเงินมาใช้หนี้ให้พวกมันต่อหรือว่ายังคงคิดว่าเฮ้ยถ้าเราโอนไปเนี่ยมันจะจบไหมนะครับผมดูแล้วเนี่ยมัน 50-50 นะครับจากการที่โอนไปแล้วเนี่ย มีการโอนมาอีกนะครับบางท่านนะฮะ โอนไปแล้วอย่างที่ยุทธบอกนะครับเขาบอกว่ามันไม่ได้ตัดยอดให้คุณนะครับยังคงทวงหนี้คุณอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวคุณเองเนี่ย จะมีคำพูดคำหนึ่ง รู้งี้ไม่น่าจ่ายเลย อันเนี้ยเจอเยอะครับนะ มีคนมาพูดกับยุทธเนี่ยเยอะมากมายเลยรู้งี้ไม่น่าจ่ายดีกว่าพอจ่ายไปแล้วบางทีโอนมาให้เราเนี่ยยอด1ยอด2ยอด3ยอดก็มีนะครับนะมันทำให้เราเนี่ยเป็นหนี้โดยอัตโนมัตินะครับซึ่งจะต้องจ่ายดอกมันเนี่ยเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยนะครับมันจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจากที่เราแบบขั้นต่ำเนี่ย 1,000 2,000 ไปเรื่อยๆจนครบเดือนเนี่ย เผลอๆบางท่านถึงแสนนะครับอย่าคิดว่าไม่มีนะครับมีจริงนะฮะจากการที่ยุทธเนี่ยได้แชร์ประสบการณ์แล้วก็มีการไปสัมภาษณ์นะฮะกับพี่ๆน้องๆนะครับที่เขาเจอปัญหานี้อยู่ เป็นเรื่องจริงครับนะฮะก็ตอนนี้ประชาชนคนไทยเนี่ยโดนกันเนี่ยเป็นแสนนะครับไม่รู้ว่าถึงล้านหรือเปล่านะผมว่าไอ้แสนเนี่ยมีแน่นอนนะครับแล้วคิดดูว่า พวกมิจฉาชีพพวกนี้มันได้เงินเราไปเนี่ยกี่ล้านแล้วครับ นะแล้วก็พวกคนไทยนะฮะที่ไปทำงานพวกนี้นะ ถ้ารู้ตัวเองว่าทำงานประเภทนี้นะครับหยุดนะครับขอให้หยุดเถอะครับนะถ้าเขามารู้ตอนหลังเนี่ยว่าเฮ้ยญาติพี่น้องเราเฮ้ยคนนี้เราไปทำแบบนี้ไปทำทำไม ระวังนะฮะจะดูไม่ดีนะครับนะก็ฝากบอกไว้แล้วกันนะฮะผมเชื่อได้เลยนะครับ คนที่ทำงานประเภทนี้ โทรทวงเร่งรัดหนี้สินเนี่ยที่ทำอยู่กับบ้านเนี่ยที่เป็นคนไทยเนี่ยนะฮะในเครือพวกฉับไวมงคล KK เนี่ยนะฮะ Eagle Easy เนี่ยพวกนี้จะเป็นเครือเดียวกันแล้วก็ส่วนมากเป็นคนไทยนะฮะที่ไปสมัครงานทาง Facebook เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับที่อยู่ในกทมนี่แหละนะฮะทำงานอยู่กับบ้าน work from home นะครับได้เงินก็วันละ300กว่าบาท นะฮะคอยทวงหนี้เนี่ยคนไทยด้วยกันเนี่ยคนไทยด้วยกันเลยนะครับก็ ฝากบอกไว้ดีกว่านะครับให้เลิกทำนะครับแล้วคนที่ผ่านมาได้แล้วเนี่ยไปเก็บเงินค่าปรึกษาเขาเนี่ยจิตใจทำด้วยอะไรนะยุทธก็ฝากบอกหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าคือเราเจอปัญหาพวกนี้มานะครับมันเป็นผมว่าเป็นปัญหาระดับประเทศเลยนะเพราะว่ามันมีคนโดนกันเยอะมันทั่วประเทศนะครับ อย่าคิดว่าเอ้ยโอ้โหเราเป็นโจรเราเป็นมิจฉาชีพไม่ได้ต่างอะไรกันเลยไปบิดเขาอย่างงู้นอย่างนี้แล้วแต่คนจะคิดครับ นะถ้าคุณโลกสวยคุณก็จ่ายไปคุณมีปัญญาจ่ายก็จ่ายไปนะทำงานทุกวี่ทุกวันครบเดือนมาเนี่ยอ้าวเงินพอใช่ไหมอ้าวจ่ายไป แล้วเงินไม่พอจ่ายไปแล้วแล้วทำไงอ่ะกู้ เอาแบบนี้เหรอ จะเป็นวังวนแบบนี้เหรอนะครับก็หลายๆท่านเนี่ยที่ยุทธได้คุยมาเนี่ยเอาเงินจากข้างนอกเนี่ยมาให้พวกแอปเถื่อนเนี่ยนอกระบบเนี่ยแล้วเป็นหนี้กันเนี่ย เยอะแยะขนาดไหนอ่ะ ไม่ไหวหรอกครับคุณทำงานยังไงคุณก็สู้มันไม่ได้ นะคุณทำงานแข่งกับหนี้เหรอหนี้สินพวกแอปเนี่ยเหรอคุณเคยเห็นหน้ามันยัง ฮะคุณเคยเห็นหน้าพวกมันไหมเคยโทรคอกันไหมถามจริง พอมันบอกว่าเป็นสินเชื่อที่ถูกต้องตามกฎหมายนู่นนี่นั่นกลัวไปหมดกลัวฟ้องร้องดำเนินคดีนะมีการมาขู่เราเนี่ยจ่ายไม่ทันนะเดี๋ยวจะให้เนี่ยพนักงานลงพื้นที่นะอีกฝ่ายหนึ่ง ไม่มีหรอกถ้ามีนี่โดนกันทั่วประเทศแล้วบอกให้ผมไม่ได้มานั่งพูดเปล่าๆแบบนี้หรอก 2-3 ปีเนี่ย แต่ละคนเนี่ยที่เป็นผู้หญิงอ่ะนะครับที่เขาผ่านมาได้เป็นปีๆเนี่ยยอดหลักแสนทั้งนั้นเลย ไม่เห็นมีมาลงพื้นที่เลย รอมานานเหลือเกินคนที่เขาผ่านไปได้แล้วเนี่ยเขาจะรู้ดีนะครับว่าไอ้สิ่งที่มันข่มขู่มาเนี่ยไม่มีอยู่จริงนะครับตัวมันเองมันก็ต้องกลัวเหมือนกันมันก็เป็นแค่พนักงานคนหนึ่งเนี่ยเอาจริงๆนะ ไม่มีใครมันโผล่มาหรอกพวกแอปเงินกู้นอกระบบเนี่ยพวกในโลกโซเชียลนะไม่ใช่หมวกกันน็อกนะต้องแยกแยะนะครับ หมวกกันน็อกก็อีกเรื่องหนึ่งนะอันนั้นก็อย่าหาบิดแล้วกันไอ้พวกจ่ายรายวันน่ะนะครับเพราะว่ามันรู้ที่อยู่รู้บ้านเอาเงินมาให้ถึงที่ก็มีนะครับเป็นพวกใบปลิวอย่างเงี้ยนะอย่าหาทำนะครับ พยายามควบคุมนะฮะในเรื่องของการเงินดีๆนะครับใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ยก็อย่าเกินนะครับอย่าเกินเลยนะฮะก็ดูระบบดีๆนะครับ เนี่ยส่วนพวกเนี้ยจะฟ้องร้องดำเนินคดีเนี่ยไม่มีครับนะฮะมันไม่ยุ่งกับเจ้าหน้าที่และทางกฎหมายผมบอกให้เลยนะครับส่วนไอ้เรื่องที่เราไปกู้สินเชื่อที่แบบว่าจะได้เงินเป็นก้อนใช่ไหมโดนหลอกให้ไปคุยทางไลน์เนี่ย นะฮะเพดีเพพัทแคทจอยอะไรพวกนั้นน่ะมันแอบอ้างชื่อ ต้องบอกแบบนี้แอบอ้างชื่อนะและบิดแคทด้วยแอบอ้างชื่อนะครับนะยูต้องบอกแบบนี้นะครับ พวกมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อนะครับ ต้องโทรเข้าที่สาขาเขาหรือว่า call center เขาดูนะครับ อย่างวันนี้นะครับยุทธก็ได้ดูคอมเมนต์นะครับก็และบิดแคสเหมือนกันนะฮะดีนะที่ผมโทรเข้า call center ก่อนเกือบโดนแล้วก็มีเห็นไหม บางอย่างเนี่ยมันถูกกฎหมายนะครับแต่ว่ามิจฉาชีพเอาไปแอบอ้างหมดอย่าว่าเป็นธนาคารเลยมันใช้โลโก้ปลอมมาทำก็เหมือนแล้วนะครับ แล้วไปพูดคุยกันทางไลน์เนี่ยจำไว้เลยโดนทุกคนนะครับนะฮะ ทางไลน์นะมิจฉาชีพนะไม่ใช่สินเชื่อจริงๆนะบอกไว้ก่อนไม่มีใครเขาโอนเงินให้ก่อนหรอก เดี๋ยวก็เก็บค่าธรรมเนียมมั่งอะไรมั่งเนี่ยเริ่มต้นโดนก็แล้ว300กว่าบาท600กว่าบาท 1,000 ก็มีเผลอๆโดนเรื่อยๆอ่ะโดนไปเรื่อยๆจนคุณรู้ตัวทีหลังว่าโอ้โหโดนนี่หว่าโดนไปเยอะแล้วทำไงอ่ะไปแจ้งความแล้วไงอ่ะได้เงินคืนไหมอ่ะ คุณก็รู้นี่ประเทศไทยมันเป็นยังไงนะครับแต่ละระบบแต่ละขั้นตอนมันเป็นยังไง ยากครับ สื่อโซเชียลไม่แรงจริงนะครับ กระบอกเสียงก็เล็กแค่นั้น จริง มันต้องเป็นข่าวดังๆนะครับ ถึงจะจัดการให้ได้ มันต้องดังอ่ะมันเรื่องยังไงมันต้องวัวหายล้อมคอกอย่างนี้เหรอ นะก็ฝากบอกพี่ๆทุกคนไว้แล้วกันเนาะเหมือนมาบ่นยังไงก็ไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวยุทธก็จะมีไลฟ์สดแล้วนะครับสักพักนี่แหละ ไลฟ์สดก็ประมาณ 10 โมงหน่อยๆนี่แหละนะครับนี่ก็มาอัดคลิปนะครับ ไว้ลงให้พี่ๆลองคิดดูลองคำนวณดูลองวิเคราะห์ตัวเองดูว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสถานะอะไรอยู่นะครับ ยังจะมัวไปจ่ายมันอยู่เหรอแล้วลูกหลานเราจะอยู่ยังไงอ่ะครอบครัวเราอีกอ่ะนะครับแล้วญาติพี่น้องอ่ะ นะฮะอย่าทนอย่าฝืนไปกู้คนอื่นเพื่อมาจ่ายให้พวกนี้มันไม่มีประโยชน์ บอกไว้เลยคุณไม่ต้องกลัวมาหรอกโอ้โห ข่มขู่ลงพื้นที่นู่นนี่นั่นคุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกลัว ตำรวจยังกู้ก็มี นะทหารก็มีคุยมาหมดแล้วเนี่ย ตำรวจก็มีทหารก็มี เขาอยู่ในกรมนู่นมาเลยมาเลยเนี่ยท้าหมดอะท้ามิจฉาชีพมาทั้งนั้นท้าพวกแอปมาทั้งนั้น อย่าว่าแต่พวกผู้ชายเลยผู้หญิง ในกรมก็ยังมีครับ นะแต่ยุทธไม่ขอสงวนสิทธิ์นะที่ไหนอะไรยังไงนะครับมีนะครับมีคุยกับผมเนี่ย1 ปีก็มี2 ปีก็มีคือมีทุกปีนะครับนะหน่วยงานข้าราชการเนี่ยที่เขากู้พวกนี้มานะครับแล้วก็ยังคงกดดันตอนแรกนะตอนนี้ก็ หายหมดแล้วนะสบายหมดแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่เจออยู่นะหรือมาชมไลฟ์สดยุทธแล้วเนี่ยอย่ารอ บิดได้เลยนะครับถ้ารู้แล้วว่ามันเป็นมิจฉาชีพอ่ะอย่ารอไม่ต้องถามเลยครับบิดได้เลยครับแล้วอย่ากลัวแล้วคุณจะรอดจริงๆทั่วประเทศอ่ะรอดหมดแหละ ถ้าเราบิดกันทั่วประเทศนะไม่เหลือซากหรอกไอ้พวกเนี้ยไปหาทำอย่างอื่นแล้ว